สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะวันนี้พี่แขกจากช่องครัวปั้นแป้ง Channel นะคะวันนี้พี่แขกมีเมนูที่สามารถทำขายได้นะคะแล้วก็เนื้อเขาเนี่ยนุ่มอร่อยนะคะหอมใบเตยแล้วก็มะพร้าวค่ะวันนี้ก็จะเป็นเมนูเค้กใบเตยมะพร้าวอบนะคะ
ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำใบเตยก่อนนะคะเราใช้น้ำใบเตยคั้นนะคะ10 กรัมค่ะ สีเขียวอ่อนนะคะแล้วก็สีเขียวแก่นะคะอย่างละ 2-3 หยดนะคะแล้วก็กลิ่นใบเตยกะทิ เศษ1/4ช้อนชานะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนผสมกันนะคะเราใช้ไข่ไก่เบอร์2 5 ฟองค่ะ SP 15 กรัม แป้งเค้กนะคะ100 กรัมค่ะ แล้วก็เป็นส่วนผสมของน้ำใบเตยนะคะที่เตรียมไว้เมื่อสักครู่นะคะแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ100 กรัมนมสด40 กรัม เกลือป่นเศษ1/4ช้อนชาน้ำมันพืช30 กรัม เมื่อเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปเตรียมทำเนื้อเค้กกันเลยค่ะ ขั้นแรกเราก็จะใส่น้ำตาลนะคะลงไปในไข่เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วย SP ค่ะ แล้วก็ตามด้วยแป้งเค้กนะคะอันนี้ร่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็คนนะคะกันแป้งเขาฟุ้งหน่อยค่ะเดี๋ยวเราจะไปใส่เครื่องตีกันค่ะ ก่อนตีเราก็ใส่เกลือนะคะ เพื่อนๆจะใส่พร้อมแป้งเลยก็ได้นะคะ ค่ะเราก็นำใส่เครื่องนะคะเปิดเครื่องได้เลยค่ะ ก็จะใช้เป็นความเร็วปานกลางก่อนนะคะ เพื่อให้แป้งเขาเข้ากันค่ะเดี๋ยวเราจะเกลี่ยขอบอ่างนะคะ ค่ะเมื่อแป้งเขาหายฟุ้งแล้วนะคะเราก็ปิดเครื่องค่ะเกลี่ยขอบอ่างหนึ่งรอบก่อนนะคะ เมื่อเราเกลี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดเครื่องค่ะ ใช้เป็นความเร็วสูงนะคะ สำหรับเครื่องนี้ก็จะใช้อยู่ที่ประมาณเบอร์ 4 ถึงเบอร์ 5 นะคะ ถ้าเป็นเครื่องที่มี3เกียร์นะคะ เราก็ใช้ที่ เกียร์ 3 เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้เครื่องเขาตีไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเทนมนะคะ กับน้ำใบเตยเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เมื่อสักครู่นี้ค่ะ ผสมลงเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะใช้ขันข้าวเบอร์ 10 นะคะ 10 เซนค่ะ ทาด้วยเนยขาวรอบๆนะคะ แล้วก็รองด้วยกระดาษไขค่ะ ค่ะ แล้วเราก็เตรียมถาดนะคะ ก็วางทิชชู่ค่ะ แล้วก็เทน้ำลงไปค่ะ แค่ให้ท่วมทิชชู่นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมไปวอร์มเตาอบนะคะ ค่ะ ตอนนี้เนื้อขนมของเรานะคะ ก็ ขาวฟูแล้วนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ปาดแล้วจะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ เหนียวนะคะ คงตัวค่ะ จะแบบไม่เหลวไหลลงไปรวมกันนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่ส่วนผสมของนมแล้วก็ใบเตยลงไปเลยค่ะ แล้วก็เปิดเครื่องนะคะ ตีต่อค่ะ ใช้ความเร็วสูงนะคะ ค่ะ เราก็จะตีจนกว่าส่วนผสมเขาเข้ากันดีนะคะ แล้วก็ขึ้นฟูค่ะ ระหว่างนี้เพื่อนๆก็ต้องใช้ไม้พายเกลี่ยนะคะ ส่วนผสมค่ะ ลงจากขอบอ่างด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ปิดเครื่องนะคะ เกลี่ยขอบอ่างค่ะ ให้ส่วนผสมเขาเข้ากันไวยิ่งขึ้นนะคะ เกลี่ยเสร็จเราก็เปิดเครื่องต่อเลยค่ะ ใช้ความเร็วสูงเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรา ปิดเครื่องนะคะ เกลี่ยขอบอ่างผสมค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเช็คเนื้อกันค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวลองจิ้มไม้พายดูนะคะ เนี่ยเวลาเรายกขึ้นมาเขาจะไม่ไหลลงไปข้างล่างนะคะ เขาจะมีความหนืดค่ะ ค้างอยู่บนไม้พายแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เวลาเราเกลี่ยในหม้อก็จะสังเกตว่าเขาจะเป็นริ้วนะคะ เป็นร่องค่ะ ไม่ไหลไปรวมกันค่ะ เป็นอันว่าใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลดความเร็วนะคะ เพื่อไล่ฟองอากาศค่ะ ก็สักประมาณ1นาทีนะคะ เมื่อไล่ฟองอากาศเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเทน้ำมันลงไปค่ะ น้ำมันเราใช้ 30 กรัมนะคะ ค่อยๆเทค่ะ ก็เทไปสักครู่นะคะ ประมาณ 10 วินาทีก็ได้นะคะ เราก็ปิดเครื่องค่ะ เกลี่ยขอบอ่างอีก1รอบค่ะ ค่ะ แล้วเราก็เปิดเครื่องต่อนะคะ ใช้ความเร็วปานกลางค่ะ ช่วงนี้นะคะ ตีไม่ต้องนานนะคะ ก็สักประมาณ 1 นาทีก็พอค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เนื้อเค้กใบเตยของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่พิมพ์นะคะ พิมพ์ขันข้าวค่ะ แล้วก็นำไปใส่เตาอบกันค่ะ ค่ะ ชุดนี้เราก็จะทำได้ทั้งหมดประมาณ 9-10 ถ้วยนะคะ เมื่อตักเสร็จนะคะ เราก็จัดให้เข้าที่เรียบร้อยค่ะ แล้วนำไปใส่เตาอบกันเลยค่ะ เราก็จะวอร์มเตาไว้อยู่ที่ 200 องศานะคะ แต่พอเวลาเราใส่เตาไปเนี่ย สักพักหนึ่งไฟเขาจะลดเหลือประมาณ 150 ถึง 160 นะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ เพราะว่าเรามีส่วนประกอบของน้ำนะคะ ที่เทไปในถาดทำให้อุณหภูมิเขาลดค่ะ เราก็จะใช้ความร้อนข้างบนนะคะ ไฟบนสูงกว่าไฟล่างนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เราจะอบประมาณ 30-35 นาทีนะคะ แล้วแต่เตาอบค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วนะคะ เรามาเอาขนมออกจากเตากันค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็คว่ำหน้าขนมนะคะ ไว้กับตะแกรงค่ะ คว่ำไม่ต้องนานนะคะ ก็คว่ำแค่พอเขาเซตตัวสักครู่นะคะ แล้วเราก็เอาออกได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เอาออกแล้วเราก็หงายเลยนะคะ กันหน้าเขาติดกระดาษค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คว่ำนานไปนะคะ ทำให้หน้าเขาเนี่ย ร่อนติดกระดาษได้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราต้องแต่งหน้านะคะ ถ้าเราใช้วิธีการอบแบบนี้นะคะ การเอาออกจากถ้วยเนี่ยง่ายมากเลยค่ะ แค่เราเคาะๆรอบๆพิมพ์นะคะ แล้วเราก็คว่ำค่ะ แล้วเขาก็จะหลุดมาแบบง่ายดายเลยค่ะ แล้วก็ไม่ติดพิมพ์ด้วยนะคะ ใครอยากได้เทคนิคดีๆนะคะ หรือว่าขนมใหม่ๆเนี่ย ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทิ้งให้ขนมเขาเย็นนะคะ แล้วก็ แต่งหน้าด้วยบัตเตอร์ครีมค่ะ ส่วนสูตรการตีบัตเตอร์ครีมนะคะ เดี๋ยว จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ ลองเข้าไปดูกันนะคะ เมื่อบีบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ไม้พายนะคะ ปาดค่ะ ให้เขา กระจายให้ทั่วหน้านะคะ หรือเราจะไม่ปาดก็ได้นะคะ ใช้หัวบีบหัวเล็กกว่านี้หน่อยค่ะ แล้วก็ ค่อยๆบีบนะคะ รอบๆขนมเลยค่ะ ให้แบบบีบให้แบบมิดหน้าขนมนะคะ ถ้าชอบเยอะก็สามารถบีบเยอะได้นะคะ ถ้าชอบน้อยก็บีบน้อยๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวอบนะคะ เราก็ เอาหน้าเนี่ยไปคลุกในมะพร้าวอบได้เลยค่ะ ส่วนกล่องที่เราใช้วันนี้นะคะ เป็นกล่องเบอร์ TP17 ค่ะ เพื่อนๆสามารถตกแต่งหน้าด้วยลูกเกดได้นะคะ หรือว่าผลไม้อื่นๆก็ได้ค่ะ หรือว่าจะไม่แต่งเลยก็สวยไปอีกแบบนะคะ ค่ะ ส่วนต้นทุนวัตถุดิบนะคะ ขึ้นให้ที่หน้าจอแล้วนะคะ ต้นทุนส่วนของเนื้อเค้กนะคะ อยู่ที่ 34 บาทโดยประมาณนะคะ แล้วก็ต้นทุนของค่ากล่องนะคะ ค่ามะพร้าวอบ แล้วก็ เนื้อบัตเตอร์ครีมนะคะ อยู่ที่ 52 บาทค่ะ ค่ะ วันนี้เราทำทั้งหมดได้ 10 ถ้วยนะคะ ขายถ้วยละ 20 ก็เป็น 200 บาทค่ะ ต้นทุนของเราอยู่ที่ 86 บาทนะคะ ดังนั้นเราจะได้กำไรทั้งหมด 114 บาทค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่รวมค่าน้ำ ค่าไฟ แล้วก็ค่าแรงนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ